สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้ส้มพามากินจุเนื้อเนาะค่ะ เนื่องโดยโอกาสฉลองค่ะพี่น้อง ฉลองอ่า นี่ค่ะ มาละค่ะพี่น้อง อันโล่เงินค่ะพี่น้อง โล่เงินของทาง YouTube เนาะค่ะ ส่งมาให้ เนื่องด้วย หนึ่งแสนผู้ติดตามเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ทางช่องบ่ได้เฮ็ดผิดกฎของทาง YouTube เนาะค่ะ พอหนึ่งแสนคนปุ๊บก็จะได้รางวัลก็คือโล่เงินค่ะหนึ่งแสนผู้ติดตามทาง YouTube เพิ่นก็ได้ส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะส้มก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะพี่น้องนี่เหลื่อมตาบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวส้มขออนุญาตวางก่อนค่ะนะคะพี่น้องก็เลยได้โอกาสมาฉลองแล้วก็มาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะผู้ติดตามส้มมาตั้งแต่แรก เอฟ ซี เก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะส้มก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้การสนับสนุนส้มมาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจส้มมาตลอดเนาะค่ะจนมาฮอดมื้อนี้ก็ก็เกินคาดค่ะพี่น้องหนึ่งปีกับสี่ สามสี่เดือนค่ะพี่น้องหนึ่งปีกับอีกสามเดือนเนาะค่ะที่ส้มเฮ็ด YouTube มาขอบคุณหลายๆค่ะมาส้มก็พามากินจุคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นเมนูที่ส้มแจ้งเกิดส้มก็ว่าได้แล้วก็เป็นเมนูที่ส้มมักกินเนาะค่ะพี่น้องจุนี่นี่ล่ะค่ะมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆกับส้มอืมแซ่บยามกลางเว็นค่ะพี่น้องก็สิมีตอมีแมงวันเนาะค่ะแจ่วขมๆข้นๆเลยค่ะอืมเกือบสมัครเลยค่ะอืม <coughs> ขอโทษขออภัยหลายค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายท่านก็สิถามส้มว่า โล่เงินคือหยังคือ เปรียบเสมือน เปรียบเสมือนกับ เกียรติบัตรนะคะพี่น้อง คือเหมือนกับว่าเราเรียนจบชั้นนั้นชั้นนี้แล้วนะคะพี่น้อง เป็นรางวัล ปลอบใจทาง YouTube นะคะ มีคุณค่าทางด้านจิตใจค่ะพี่น้อง เพราะว่าเชื่อว่า อืมต่อ คนทำช่อง YouTube มาก็อยากได้ รางวัลปลอบใจชิ้นนี้ค่ะ แต่ว่าส้มก็บ่เคยคาดหวังค่ะพี่น้อง ส้มแค่ มักในการทำ YouTube ค่ะ มักในการกิน มีความสุขกับการได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง เต็มที่กับ ในทุกๆคลิปที่เฮ็ดลงไปค่ะพี่น้อง อืม ทั้งต่อทั้งแมงวัน คลิปนี้กินไปคุยไปเนาะค่ะ ถึงแม้ว่าแต่ละคลิปอาจสิออกมา ดีบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ เป็น ความตั้งใจของแต่ละคลิปแล้วก็ เฮ็ดให้ดีที่สุดในแต่ละคลิปค่ะพี่น้อง อืม อืม ถ้วยเนื้อเอาให้ต่อค่ะพี่น้อง ก็คือบ่มากินของเจ้าของ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเนาะค่ะ ที่เฮ็ดช่องนำกันติดตามกันมาตลอด ตั้งแต่เฮ็ดเริ่มเฮ็ดช่องใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะพี่น้อง ขอบคุณในคลิปนี้กับโบเบิร์ตค่ะพี่น้อง สมรู้สึกขอบคุณจากใจเนาะค่ะ ขอบคุณโตสมเองพร้อม มื้อวานได้ฉลองไอ้หมูกระทะในครอบครัวไปแล้วค่ะพี่น้อง แม่ย่าพ่อปู่ค่ะ แล้วก็มี มีป้า เอื้อยของสามีค่ะพี่น้อง จั่งซี้เลย เดี๋ยวปีใหม่กลับไปฉลองกับแม่อีกค่ะพี่น้อง อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ในบรรยากาศท่ามกลางฝูงต่อ <laughs> สะเดาค่ะ อืม ก้อยกุ้งลาบปลาเนาะค่ะ สะเดานี่ แซ่บคัก อืม <laughs> บินซ่อนกัน ปลาตับตอนใหญ่ค่ะพี่น้องอืม อืม ต่อกวนค่ะค่ะพี่น้อง อืม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจส่งให้คลิปต่อๆไปค่ะ ส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ